เมื่อคืนไม่ได้พูดภาษาลาวแบบนี้ด้วยมันมีอีกภาษาหนึ่งภาษา
พูดจีนอ่ะ โอ้ อ่ะถ่ายรูป
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์ใช่
อันนี้
สองสามเออ
แบบไม่ได้นัดกันมา
เออเต้นแบบไม่นัดหนึ่งสองสาม
เอาเต้นสิ
เดี๋ยวไปใส่เพลงทีหลัง
เต้น
มาเบิ่งสาวไทยอาบน้ำ อาบเลยพี่
youngJuk ไปเข้าใน
อยู่นี่ก็ได้ไม่ไปก็อยู่นี่ก็ได้
คนถ่ายให้ก่อน
กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ พาพี่พน้อง ลุยภูโฮงคือเก่านะพี่น้องกับทีมงานคนไทย30กว่าคนนี่แหละ และนั่นก็คือจุดหมายที่เราจะไปบ่อนน้ำตกภูโฮง โอเค let's go โอเค ตอนนี้กำลังเป็นเวลา 12 โมง เที่ยงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บของ นี่ จุดหมายปลายทางของเราก็คือน้ำตกภูโฮง ต่อหน้าเฮือนของyoungJuk เลยเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวหลังจาก แบ่งกันลูกหาบเต็ม
ดีเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ผม ติดต่อพ่อบุญนำไว้ มันข้ามเร็วเลย
ครับ นี่ไง
ทางนี้ดีกว่า
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่น้ำตก โอเคทุกคนตอนนี้ก็ กำลังย่างขึ้นไปบน ตีนภูโฮง
ขอบคุณครับ
ไปเลยครับ
กินนมบ่ กินนมบ่
กิน
มาเร็ว มาเอาเร็ว เร็ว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 
เฮ้ย วิ่งจริงด้วย
มามามา หำน้อยหำน้อย
หลอกเด็กอีกแล้ว
ยังยัง
เด้อลูกเด้อ นบนอนนะเนี่ย นบเด้อนบนบเด้อดังนบขอบใจไอ้เด้อ
แบ่งกันกินเด้อ
โอเค
พอแล้วบ่พอ
โอเค ພຸ້ນແຫຼະຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງເຮົາ. ຕອນນີ້ນັ່ງພັກກັບລຸງຫາບ. ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ ໄຫວ ໄຫວບໍ່ ໄຫວບໍ່? ໄຫວ ໄຫວ. ຈັກໂລ ຈັກໂລນີ້?
21.
21 ໂລ.
ขนมมาเยอะ
21 21.
โอ้ เต็มเลย เดี๋ยวขึ้นอีกสักพักก็ตายเลยตรงนั้นน่ะ นี่ทีมงานคนไทยก็ยังย่างตามหลังเนาะ เพราะว่า youngJuk นำทางไปก่อนเนาะ บางคนก็ฮู้ทาง บางคนก็บ่ฮู้เนาะ ก็เลยต้องย่างไปก่อน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เทิงเลยพี่น้อง ไป Let's go.
เหงื่อออกเลยนะตั้งแต่เมื่อวาน
ใช้ทิชชู่เช็ดตลอดเลยนี่ พกไว้ติดกระเป๋า พอนี่พี่ก็เช็ด เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ช้างเผือกที่ไหนไม่มีใครคบพวกพี่หรอก โอ้โห แค่นี้ก็ได้ เดินสเต็ปเราไป
สเต็ปแล้วเดี๋ยวเพื่อนหันไปมองเอง
แคระหาย พี่เอกเขาก็เป็นไอ้นี่บิ้วดีเหลือเกินนะ
โอ้โห ทางโหด สุดโหดเลย
ไปฝั่งนู้นเลย น้องเหยียบรากไม้ขวา
ดีฝนไม่ตก
โอ้ย เจอน้ำมันเก่า น้ำมันเขียว
ถ่ายรูป น้องถ่ายรูป เดี๋ยว เดี๋ยว
เพื่อ
เมื่อคืนไม่ได้พูดภาษาลาวแบบนี้ด้วย มันมีอีกภาษาหนึ่ง ภาษา
พูดจีนอ่ะ
โอ้ อ่ะ ถ่ายรูป
โอเค ບ່ອນນີ້ມັນຍຸບລົງແຮງຄັກ.
โรงเรียนประจำไม่มีกลับค่ะ แม่จะมาบอกว่า เมื่อวานฝากพี่ไว้อีกอัน เอาป่ะ ไม่เอาค่ะ
โอเค
นี่ ในป่า น้องก็ทำคอนเทนต์พวกเราหมีน้อยให้ ทางทรมานไม่ค่อยให้พอ อัดแบบอะไรวะ3 นาที 3 นาที ไม่งั้นดึงข้อมูล
สามวิ
ไม่ต้องนอน
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์
อันนี้คอนเทนต์เนาะอันนี้คอนเทนต์เออ คอนเทนต์สุดอ่ะหยุดหยุด หยุดถ่ายรูปเอาพ่อไปก่อนพ่อไปก่อน
หลบลูกหาบ
ใช่หลบลูกหาบไปเฉยเนี่ยตรงเนี้ยแหละเออมันจะเห็นหินตรงเนี้ย เนี่ย ใช่อยู่แถวเนี้ยกันเลย เป็น girl group เดยืนเท่ๆยืนเท่ๆเป็น girl group girl group เออ ท่าไม่เหมือนกัน girl group
อุ้ย
ไม่มอง อ๋อไม่มองกล้องกำลัง
เออไม่ต้องมองกล้องแบบไม่ได้นัดกันมา
เออเต้นแบบไม่นัดหนึ่งสองสาม
เอาเต้นสิ
เดี๋ยวไปใส่เพลงทีหลัง
เต้นแรงอีก
แม่แรงอีกแม่ แม่แรงอีก
มีแรงแค่นี้เหรอ ไปโอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ let's go
แก๊งหมีน้อยแต่สุโขทัยนางก็เต้นอยู่
ไปก่อนไปค่ะ ไปก่อนเลย
รัชดามา
เดี๋ยวจะเก็บ
ให้รัชดาไปก่อน
เก็บภาพสาวๆทุกคนไปเลยค่ะ ค่อยๆนะทุกคนค่อย
ทางลาบแล้วพี่โอเคอยู่
ๆมา
พี่จบครูนะ แต่ไม่ได้เคยเป็นครู
พากันมาอย่างทางเพลงนี่เหรอ
เคยสอนอยู่ แต่ไม่เคยทำเป็นแบบว่าพอได้ ขึ้นเปก่อนเปก็หนักเหลือเกิน ไปยืน เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ กล้องก่อน
มา
นี่มันแซงเราแล้วว่ะ แซงเราแล้วเว้ย อุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
พี่ โอเค
7 โลก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
เดี๋ยวพี่เอาขึ้นมาก่อนอ่ะ เอาเข้าไปเอา
แสดงว่าน้ำตกนี้มีแค่ตรงนี้แล้ว
เบียร์ลาว ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ຊູມກ້ອງ. ເບີ ເບີ.
ไปหมดเลย
เอาแล้วไอ้เจ้าของเพจไม่ถ่ายอ่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวตั้งก่อน
มาเลยค่ะพี่ มาถ่ายด้วยกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ้าออกมา ถ้าไม่เต้นออกมา ออกมา
แม่โบมา แม่โบมา
เดี๋ยวหนูจะขอไปบังอยู่ตรงนั้น เพราะว่าหนูอ้วน
มาไหม